สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูกันว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ ก็ขอไว้ให้ท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจนะคะ หากว่าท่านยังต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านได้นะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ท่านก็จะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้ดาวพระศุกร์ก็โคจรอยู่ในภพพันธุนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน เรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะ เรื่องรถลาที่อยู่อาศัยนั่นแหละนะคะ แล้วก็เล็งอยู่กับดาวพระเสาร์ในเรือนกัมมะนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เอ้ย การงานด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ร่วมกับตอนนี้อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศกับปัตตนิ แล้วก็ดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนกดุมภะกับปุตตะนะคะ ช่วงเวลานี้ก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภก็มีธุรกิจการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มีลูกค้าลูกขาย มีคนเข้ามาติดต่อ การงานก็ทำให้เรามีเงินมีรายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็วันที่ สิบแปด นะคะ ดาวพระอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศ เจ้าเรือนปัตตนินะคะ อาจจะทำให้อ่าลูกค้าลูกขายเราหายไปบ้างนะคะ แต่ว่าเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเติมมาได้ด้วยนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์นะคะ วันที่ สิบแปด ก็จะย้ายเข้าบ้านตัวเองนะคะ คือราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนพันธุของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ก็จะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทำให้ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภมีความหนักแน่นขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระอังคารจะย้ายออกไปนะคะ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีเป็นผลดีนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภที่จะมีโอกาสได้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของสินค้าและบริการใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเมื่อเล็งกับดาวพระเสาร์มันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะต้องจ่ายเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการแก้ไขงานต่างๆ ถ้าเป็นงานในการแก้ไขก็ถือว่าดีนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าอยู่ในภพที่ดาวประจำตัวอยู่ด้วย ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การทะเลาะวิวาทหรือคำพูดคำจาที่ทำให้เราต้องอ่าหนักใจหรือทุกข์ใจในครอบครัวนะคะ พอวันที่ สิบแปด ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาดาวพระอังคารก็ย้ายออกด้วย ก็จะแบ่งเบาพลังงานไปนะคะ ก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆนั้นสงบลงนะคะ แล้วก็มีทิศทางที่จะแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวก็จะโคจรถอยหลังนะคะ ก็จะเข้าไปสู่ราศีกรกฎคือ ภพสหัชชะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภตรงนี้ก็จะได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ก็อาจจะมีความโชคดีในช่วงปลายเดือนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนการค้าการขาย นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะปรับปรุงเรื่องสินค้าและบริการก็คิดวางแผนไว้ได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะขยับขยายไปได้นะคะ จะเต็มตัวเต็มที่ก็ช่วงที่ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรากลับมาเพื่อแก้ไข เรากลับมาเพื่อพัฒนาเพื่อทำให้สิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่ให้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะมีงานกลับเข้ามาลูกค้าเก่าๆนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยพอ เดินถอยหลังนะคะ เข้าสู่ภพสหัชชะก็จะได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วยังอยู่กับดาวพระเกตนะคะ ทำให้ตัวเองมีพลังมากขึ้น นะคะ ในเรื่องของ การที่จะทำอะไรก็สำเร็จได้ง่าย หรือมีคนเข้ามาติดต่อในหลายๆเรื่อง หรือมีโอกาสที่เราจะมีคนเข้ามาสนับสนุน หรือมีโอกาสที่จะทำงานทำเงินนะคะ ได้ในหลายๆทาง การขยับขยายในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าใครคอยเวลาจังหวะเวลาอยู่ช่วงเวลานี้น่าจะดีนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ส่วนดาวพระเสาร์นะคะ เจ้าเรือนสุภะก็เข้าสู่ภพกัมมะนะคะ ตอนนี้เล็งกับดาวประจำตัวอยู่นะคะ ก็ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ก็อาจจะมีเรื่องราวที่เราจะต้องแก้ไขในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้จะพูดจาอะไรนะคะ เพราะว่าดาว พระอังคารกับดาวพระพุธอยู่ด้วยกัน ก็เป็นการที่ว่าเป็นคู่วาทะกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็พูดจาอะไรก็ให้ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังคำพูด การเจรจา อาจจะเป็นการที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้นะคะ ดาวพระ พฤหัส ดาวพระราหูนะคะ เจ้าเรือนลาภะ เจ้าเรือนมรณะ และเจ้าเรือนกัมมะ อยู่ในภพวินาศนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะมีโชคมีลาภก็เรื่องบุญกุศลเท่านั้นนะคะ เมื่อดาว โชคลาภเข้าสู่ภพวินาศก็มีแต่ทำบุญทำกุศลเปิดโชคเปิดลาภนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ได้รับพลังงานดีๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวประจำตัวเรานะคะ เข้าสู่ภพสหัชชะเนี่ย ก็จะเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่จะมูได้สำเร็จอะไรสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เติมบุญเติมกุศลให้กับดวงชะตาชีวิตของเรา เพื่อการงานการเงินทุกสิ่งจะดีขึ้นนะคะ พลังบุญก็จะเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดี ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาว ดาวพระราหูเนี่ยกุมลัคนาอยู่ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในดวงชะตาของเรา เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีก็คือการใช้พลังงานที่ดีในเรื่องของการทำดีนะคะ การทำบุญทำกุศลทำดีปฏิบัติดีต่อหน้าที่ต่อสิ่งต่างๆ ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบกันดีนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเวลานี้พลังงานของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ว่าจะมี อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีโชคมีลาภไหม มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินหรือความรักบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ไพ่สองถ้วยนะคะ The Empress ก็น่าจะมีคนสนับสนุนด้วยดีในเรื่องของการเงินนะคะ ควีนดาบก็อย่างที่บอกว่าระวังคำพูดและการเจรจานะคะ การเงินการงานของคุณก็ยังถือว่าเป็นไปได้นะคะ แปดดาบ เอ้ย ขอโทษค่ะ แปดเหรียญ เจ็ด เจ็ดดาบนะคะ ควีน ควีนถ้วยนะคะ Queen of Cup Queen of Cup เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญทำกุศลการสวดมนต์ภาวนานะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งอริก็น่าที่จะบ่งบอกว่าถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นในการทำบุญทำกุศลสวดมนต์ภาวนานะคะ ก็จะช่วยให้ดวงชะตาเราดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเก้าไม้เท้า การเงินมาดีนะคะ ไปปลายเดือนน่าจะมีโชคจริงๆนะคะ ชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ รอเวลาให้ดาวประจำตัวโคจรย้อนย้อนหลังนะคะ อาจจะมูเสร็จสำเร็จมีโชค นะคะ ไพ่มาดีเหมือนกันนะ King of Pentacles สองดาบนะคะ แล้วก็หกไม้เท้า Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเด็กไม้เท้านะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเวลานี้ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ถ้วยนะคะ ได้ไพ่หกถ้วยเฮ้ยขอโทษค่ะ ได้ไพ่สองถ้วย ไพ่สองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนด้วยดี ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักด้วยดีนะคะ แต่ว่ามีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาน่าจะเป็นเรื่องของการได้รับการสนับสนุนด้วยดีในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่สองถ้วยควีนถ้วยนะคะ ก็บ่งบอกว่า สำหรับท่านใดนะคะควีนถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ภาวนาการทำบุญทำกุศลนะคะบ่งบอกว่าถ้าหากใครมีพลังงานที่บุญที่ดีนะคะ อาศัยบุญกุศลอาศัยการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงพลังงานในจิตในใจเราไม่ว่ามันจะมีความทุกข์ความเศร้าแค่ไหนหรือมีปัญหาใดๆขอให้คุณสวดมนต์ไว้ก่อนขอให้คุณทำความดีไว้ก่อนขอให้คุณทำบุญทำกุศลไว้ก่อนนะคะ บุญกุศลเหล่านั้นจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้คุณปล่อยวางในปัญหาต่างๆที่มันค้างค้างในใจได้แล้วก็มีอย่างเดียวที่จะแก้ไขในใจของคุณได้นะคะก็คือการที่คุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปสู่การฝึกการปฏิบัตินะคะเพราะว่า จุดเด่นของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคือไม่มีใครจะเปลี่ยนใจเขาได้ง่ายๆนอกจากตัวเขาจะยอมเปลี่ยนด้วยตัวเขาเอง นะคะถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนพลังงานในเรื่องของบุญกุศลนั่นแหละจะเป็นตัวหนุนนำนะคะคุณต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองว่าคุณอยากจะเปลี่ยนมันจริงๆไหมนะคะถ้าหากบางคนบางท่านมันมีไพ่สองดาบนะคะแล้วก็ควีนดาบแล้วก็เจ็ดดาบอยู่มันบ่งบอกถึงเรื่องปัญหาสิ่งที่ค้างค้างในใจเรานะคะรวมถึง เก้าไม้เท้านะคะมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเราอยากจะแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักนะคะที่ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาไม่ได้จบได้ในครั้งเดียวนะคะคุณจะต้องรู้จักคิดรู้จักวางแผนแล้วก็การใช้คำพูดการเจรจาในช่วงเวลานี้นะคะจะต้องแบบ อ่าต้องรักษาเรื่องคำพูดและน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะกับคู่ครองคนรัก นะคะไม่ว่าคุณจะยุ่งขนาดไหนนะคะ คุณก็จะต้องพูดจาให้มันดีเพราะว่าไพ่ที่ออกมาเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดนะคะเช่นว่า ควีนดาบนะคะสองดาบอาจจะเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดปัญหาหรือเจ็ดดาบเป็นคำพูดที่แบบ การที่เราต้อง คอยพูดหลบหลีกการที่ไม่พูดความจริงมันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในภายหลังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไพ่ The Empress แล้วก็ King of Pentacles Knight of Pentacles นะคะแปดเหรียญก็ยังถือว่าการเงินของคุณเป็นไปได้ด้วยดีในช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีการ แก้ไขงานนะคะเก้าไม้เท้าเข้ามานะคะแต่ถามว่าทำได้ไหมหกไม้เท้าก็คือไพ่แห่งความสำเร็จในเรื่องของการงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะตอนนี้เข้าทางเลยนะคะจะทำให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย ทำออกมาได้ด้วยดีแล้วก็เป็นผลงานที่ดีนะคะคุณเป็นคนที่มีความชำนาญเฉพาะด้านนะ คือเก่งด้านใดก็เก่งไปเลยนะคะ ก็จะทำให้เราเอาความสามารถตรงนั้นแหละออกมาใช้ในชิ้นงานของเราให้มากขึ้นนะคะ โอกาสที่เราจะทำเงินทำรายได้มีมากนะคะ แปด <coughs> แปดเหรียญเป็นสภาวะของการ <coughs> ทำงานนะคะ การงานที่ก่อให้เกิดผลกำไรกับเราได้นะคะ อัศวินเหรียญก็เป็นนักคิดนักวางแผนในเรื่องของการเงินการงานและก็โชคลาภ โชคลาภก็อย่างที่บอกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะได้ก่อนนะคะ หลังวันที่ สิบแปด เป็นต้นไป สิบ ไม่แน่ สิบหก ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่า พอหลังวันที่ สิบแปด ไป สิบ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ดาวประจำตัวของท่านเนี่ย จะโคจรเข้าสู่ภพ สหัชชะ แล้วก็จะ เป็นตำแหน่งราชาโชคอย่างที่บอกนะคะ มีโอกาสมูก็มูได้เลยนะคะ เราอยู่ร่วมกับดาวพระเกศนั่นแหละ ในภพสหัชชะไปทำบุญต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอพรกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเทพที่เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ก็ขอในเรื่องของโชคลาภ ขอให้มีรายได้เข้ามาหลายทาง มีโชคมีลาภอะไรก็ว่าไป คุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าการเงินจะอยู่ไกล เพราะฉะนั้นก็มูให้ไกลหน่อยนึงนะคะ เดินทางไป นะคะ แล้วก็อาจจะสำเร็จได้ บางทีก็มันก็อยู่ที่ดาวตั้งรับดาวประจำตัวเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าดาวตั้งรับเราดี หรือดาวประจำตัวเราดี หรือว่าดาวลาภะเราดีนะคะ ดาวพระเกศเราดีอยู่ในภพที่ดีนะคะ มีโอกาสสำเร็จสูงในเรื่องของการมูนะคะ ถึงไม่ ไม่สำเร็จในเรื่องของโชคลาภ ลาภลอย ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่ แต่ว่าการงานของคุณก็จะดีนะคะ การงานก็จะดีก็จะนำมาซึ่งกำไรผลกำไรหรือทำเงินให้กับคุณได้นะคะ งานอาจจะเยอะ นะคะ มีคนเข้ามาสนับสนุนเยอะเนี่ย เก้าไม้เท้าก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เด็กไม้เท้างานที่ อ่ามีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆงอกเข้ามานะคะ ทำให้คุณจะต้องคิดวางแผน บางครั้งอาจจะทำให้แบบ คือมีงานทำแล้วมันคิดแก้ไขเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ ก็ถือว่าดีมากๆในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็ อ่าและคนสนับสนุนก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ แต่ เคล็ดลับก็คืออยู่ที่คำพูดนะคะ คำพูดการเจรจาของเรานะคะ จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ดีนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าควีนดาบสองดาบเจ็ดดาบจะเป็นไพ่ที่ไม่ดี แต่ก็บ่งบอกว่าเราควรที่จะแก้ไขยังไงนะคะ ถ้าไพ่ไม่ดีขึ้นมาเราไปพูดไม่ดีเป็นยังไงคะ มันก็ยิ่งจะเป็นสิ่งที่จะทับถมเราไปในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเจอไพ่ไม่ดีเราก็ต้องอ่าพลิกอกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในชีวิตของเรานะคะ เราอยากจะพบความสำเร็จหกไม้เท้าแปดเหรียญอัศวินเหรียญคิงเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะใช้คำพูดการเจรจานะคะ แล้วก็การกระทำของเราที่มีต่อคนอื่นนะคะ ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าจบอยู่ที่ปัญหานะคะสำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคุณต้องเอาใจออกจากปัญหาให้ได้นะคะ แล้วก็ ปัญหามีไว้แก้ไขไม่ได้ไปจมแช่อยู่กับมันนะคะ การเงินมีทิศทางที่ดีก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีอีกเรื่องนึงในเรื่องของการที่คุณจะคิดวางแผนในการเก็บสะสมเงินไว้ใช้ในอนาคตได้ด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ถ้าใครอยากจะฝากประจำฝากอะไรทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็จะสมหวังก็จะได้เงินก้อนใหญ่ในอนาคต บางทีช่วงเวลาที่ เราคิดจะฝากเงินเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เรา คิดวางแผนล่วงหน้านะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้ยังโคจรอยู่ในภพพันธุนะคะ น่าจะมีโครงการที่จะทำในเรื่องของการ วางแผนในเรื่องของการเงิน การฝากประจำการอะไรสำหรับชาวราศีพฤษภน่าจะให้ผลดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบ การเจริญเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ตามลักษณะนิสัยตาม ราศีของเขานะคะ เขาไม่ได้ชอบว่าอะไรที่มันจะหวือหวาจนเกินไปนะคะ แต่ชอบความมั่นคงไปเรื่อยๆ แต่มั่นคง นั่นคือลักษณะนิสัยของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ แล้วก็ชอบความสะดวกสบายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ การงานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อาจจะมีงานเข้ามาให้แก้ไขหรือคิดวางแผนในเรื่องของการงานที่จะนำความสำเร็จมาในอนาคตก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ ความรักก็ให้ระวังเรื่องคำพูดและการเจรจานะคะ ส่วนการใช้จ่ายเงินต่างๆนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย ไม่น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่จะฟุ่มเฟือยอะไรมากนักนะคะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนนักคิดนักวางแผนในเรื่องของการเงินที่ดีอยู่แล้ว นะคะ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็อยู่ที่เรื่องของการตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาเป็นหลักในช่วงเวลานี้ เพราะดาวพระพุธ อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารในภพพันธุนะคะ คนในครอบครัว คนรักของเรา นะคะ บุตรหลานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราอาจจะไปแบบจ้ำจี้จ้ำไชกับเขาจนเกินไปนะคะ ทั้งที่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย ก็เพราะฉะนั้นก็ อ่ะให้ระวังคำพูดแล้วกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ระวังคำพูดกับคนรักด้วยนะคะ ก็อะไรที่พอใส่ใจกันได้ก็ใส่ใจกันไปก่อนนะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ เอาละค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันมา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ คงจะประสบกับความโชคดีมูกับเขาสำเร็จได้บ้างนะคะ เพราะดาวจะเป็นราชาโชคแล้วก็ขออวยพรให้โชคดีทุกท่านนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ไว้ติดตามกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ ส่วนสำหรับท่านใดนะคะที่ ต้องการจะตรวจสอบดวงชะตาก็ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ